วันนี้มีคนทำกับข้าวให้กินแล้วแล้วจ้าฟ้ามันนามาดิเอ๊ะ <laughs> นายขอตองหน่อย นี่ทุกคน ผัดมึกนะคะมึกอะไรพอนี่ มึก
หมึกหยักหมึกหยัก
มึกอยากเหรอกับถั่วฝักยาวอ่ะทึ่งนี้
ครับผม กับตัวฝักยาว
อันนี้แกงส้มก็กินแต่ผัดมึกได้ป่าวันนี้
ร้อนระวังระวัง
นี่ทุกคนไปกินกันเลยจ้า นี่จ้ากินถ้วยเล็กๆนะวันนี้นะกินกับผัดมึกค่ะฝีมือพออามนานๆนะคะพออามที่ข้าวครัว <laughs> ผัดผัดมึกกับถั่วฝักยาว มาค่ะทุกคน หืม เออ เชฟคุณพออามร้อยนะทำร้อยนะ หืม อืม ทีแรกเพื่อนห้าว่าเธอตีพัดเพชรวะเธอพัดจืดๆเหรอบอ
ปัดเป็ดโอเคต้มเลยอ่ะ
เออ
เลยมาปัดเป็ด
แต่พัดจืดก็ร้อยไหม
เออร่อย
ร้อยอืม ร้อยคนอืม พัดมึกยักษ์เหรอเขาเรียกมึกยักษ์เหรอเธอ มึกยักษ์ถั่วฟักยาว มากินด้วยกันเร็วทุกคนค่ะ ฝีมือพออ้ำนะร้อยไม่ร้อยไม่ดูต้องร้อยค่ะต้องร้อย <laughs> ทุกคน ใครที่หน้าเป็นซิ้วหน้าเป็นฝ้าเอาสบู่ไปใช้นะคะขออนุญาต ขายสบู่นิดหนึ่งนะคะคลิปนี้ทุกคนปกติก้อนหนึ่งร้อยห้าเก้าวันนี้เอาไปเลยซองก้อนแบบนี้ค่ะ ใครที่หน้าเป็นซิ้วเป็นฝ้าร้อยแปดสิบเก้าบาทใครที่จะรับนะคะพิมพ์ว่ารับสบู่หนึ่งแปดเก้าได้เลยชายโคตรดีนะเป็นสมุนไพรอืม กินข้าวไข่ข้องแล้วเออแม่ค้าอยู่ในสายเลือด หน่วยกินไม้ข้าวลูก
กินข้าวไหม
อืม พออ้ำพัดมึกร้อยนะอินเตอร์ พออ้ำ พัดมึกกับตัวฟักยาวร้อยนะลูก
กินไหม
ขึ้นมาพอตักให้ไปเดี๋ยว ไม่ได้เวลาใช่ไหมพออ้ำ
กูทำเลย
หัวขำ เอาตัวเล็กยักษ์กินพอ
เดี๋ยวทำไม
ขึ้นมาทำมาเหมือนแล้วสิ น้ำพัดมือกันรอค่ะอินเตอร์เอาเดี๋ยวเนาะ อืม มึกอย่างหลิม น้อย เร็ว ใครชอบคลิปนี้นะคะแม่ตาก็ฝากกดไลค์กดแชร์กันวันนี้กินง่ายๆนะคะทุกทุกคนหากินง่ายๆเลย อ่ามีแกงส้มกันตามจริงพอเท่าแกงส้มกันแกงส้มคอยกินมือล่างอันนี้ กินฝีมือพออ้ำอย่างเดียวพอแหม ไม่อยากกินอะไรจืดๆวันนี้นะ คิดว่าอีแกล้งนะทีแรกเพื่อนวะ เอาจิ้มมาจิ้มดูลูกไหม
นานนะเนี่ย
อันถ้าพัดนานเนี่ยเหรอ อืมลูกจิ้มดู
ใบมือ
อ๋อหลังมือมาจิ้มข้าวมาดู หลังมือ ลูกบ้าวลูกสาว อยู่กันเตือนนะคะใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้แม่ตากันนะแล้วเจอกันได้ทุกวันค่ะคลิปบานๆกินง่ายๆสไตล์แม่ตานะส่วนใครที่หน้าเป็นซิ่วหน้าเป็นฝ้าอยากได้สบู่ก็รับไปเลยนะสองก้อนแบบนี้ หนึ่งร้อยแปดสิบเก้าบาทส่งฟรีอ๋ออ้ำเมื่อลูกมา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 อย่ามาปะ อืมอืมกินมาก่อน อร่อยไหม
ได้
อร่อย อ่ะกินตัวมั้ง กัดกัด อร่อยไหม เลยเจอกันไม่คลิปหน้านะคะบ๊ายบายเดี๋ยวบ๊ายบาย เกี่ยวไม่ได้เกี่ยวอ้ามร้อยแต่ว่าคายแล้วอ้ามตัว บ๊ายบาย